ผวาพบเชื้อกลายพันธุ์ใหม่ เกิดการรวม2สายพันธุ์มีลักษณะดื้อ วันที่ 24 พฤศจิกายน สำนักข่าวชินหัว หนังสือพิมพ์ The Independent ของสหราชอาณาจักรรายงานว่า คณะนักวิทยาศาสตร์พบเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่ก่อโรคโควิด กลายพันธุ์ในสหรัฐมีลักษณะดื้อ ซึ่งเกิดจากการรวมตัวของเชื้อไวรัส2สายพันธุ์ คณะวิจัยจากมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดสรุปจากผลวิจัยองค์ประกอบทางพันธุกรรมของเชื้อไวรัสชนิดกลายพันธุ์ B1628 ว่าเป็นเชื้อที่เกิดขึ้นหลังการรวมตัวใหม่ของ2สายพันธุ์คือ B1631 และ B1634 ซึ่งเหล่าผู้เชี่ยวชาญกังวลว่าการที่เชื้อไวรัสรวมตัวกันรูปแบบนี้อาจปรากฏบ่อยครั้งขึ้นจนนำไปสู่การเกิดเชื้อไวรัสชนิดกลายพันธุ์ใหม่รุ่นถัดไปที่มีลักษณะเฉพาะที่น่าเป็นกังวลท่ามกลางการระบาดอย่างต่อเนื่องของโรคโควิดซึ่งส่งผลให้เชื้อไวรัสมีความหลากหลายทางพันธุกรรมมากขึ้นขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ